เข้าให้ ป้อมปืนไหมล่ะเพื่อน แตก แตก โอ้โห โหดเกิน
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนแต่งปืนนะฮะ Renetti นั่นเองนะครับผมก็ ปืน Renetti นะฮะเป็นปืนพกกระบอกใหม่นั่นเองนะครับในซีซั่นนี้นั่นเองนะฮะก็ของแต่งก็มีดังนี้นะครับ ลำกล้องปืนนะฮะใส่เป็น OWC นะฮะ OWC Ranger นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ช่วยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงระยะ damage และแรงดีดแนวตั้ง นะครับผมต่อไป กล้องเล็งนะฮะกล้องเล็งผมใช้เป็นคลาสสิกนะฮะ classic red dot sight นะฮะใส่ red dot sight นะฮะขออภัยนะเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมก็เป็นพันท้ายนะครับผมใช้เป็น combo นะฮะ combo นะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของตัวกระตุกนะฮะความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้ง นะครับผมต่อไปนะฮะก็ เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยก็คือ ระยะห่างการลั่นนะฮะแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ ต่อไป magazine ผมจะใช้ B นะฮะเพราะว่ามันจะบวก 12 เลยนั่นเองในขณะที่ A บวกแค่ 6 นะครับโอเคครับผมก็เราไปดูในส่วนของการเล่นกันเลยนะครับว่าเจ้าปืน Renetti เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับทุกคนก็ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมก็ ในวันนี้เรามาอยู่ในด่านนุกชาวรัสเซียนะฮะกับ Hardpoint นะฮะอุ้ย เป็นไงเป็นไง เดี๋ยว sniper หรือเปล่า แป๊บนะปึ๊บปึ๊บโอ๊ยระเบิดแฟลชชิบหายละอ๋อฮ่า เราหลอนเลย เดี๋ยวนะ โอเค อุ้ยอุ้ยหน้าแดงเอาเฮ้ยปืนลอยได้ <laughs> อ๋อดูแบบว่าเขาจะใช้ปืนอาคิโบนะฮะ ปึ๊บโอเคโดลัส ปึ๊บปึ๊บเขาให้เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับดูดิความโหดของมันนะโอ๊ย ระเบิดแฟลชอีกแล้วไม่นะ ผมยังรอด <laughs> เอาปืนกลมาเลยนะ แจ๊บ หัวแตก ปึ๊บเขาให้โอเคนะฮะทุกคน โอ้ยดูเหมือนว่า โอ้ย ขอบคุณเพื่อนอ้าวกระสุนหมดชิบหายละ ได้อยู่ละกัน ได้อยู่ละกัน อีก6นัดครับได้อยู่ละกัน ได้อยู่เลยละกันนะครับทุกคนปึ๊บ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 เข้าให้นะครับทุกคน โอเค ดูเหมือนว่าผมต้องฆ่าตัวตายนะ โอเคฆ่าตัวตาย ถ้าไม่ฆ่าตัวตายไม่ได้เล่นแบบ คือแบบไม่ได้เล่นปืนพกกระบอกเลยนะครับทุกคน โคตรขิง ปึ๊บปึ๊บไปแก โอ้คาตานะก็มาแล้วเอาคาตานะสักหน่อยไหมล่ะเพื่อนฟันแม่งฟันแม่มอ้าวเพื่อน <laughs> วางโล่อะไรตอนนี้ วาง อะไร วาง อะไรวางอะไรตอนนี้ฮะ อะไรครับผม โอเคฮะ สไลด์ฟันฉับฟันฉาบเป็นไงฮะ โอ้โหพี่ราชาโปจริง นะครับทุกคนก็ ยิงแบบยิงมันไปปึ๊บปึ๊บยิงไป <laughs> ปืนเราโกงอยู่แล้วนะครับ ก็ปืนนี้แต่งไงก็โกงนะครับผมบอกเลยเอา AFK AFK เฉยนะ ปึ๊บเข้าให้2ตัวไปดิครับ UAV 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 ปึ๊บเข้าให้ ป้อมปืนไหมล่ะเพื่อน แตก แตกโอ้โห โหดเกิน โหดเกินครับ ต้องนิวเคลียร์แล้วล่ะเพื่อน จะได้ไปเนี่ย โอ้ย โอ้โห จังหวะนี้ต้องนิวเคลียร์ เอาไหมล่ะเพื่อนจะเอาไหม กระสุนหมดอีกแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ มันอยู่ไหนวะนะโอเค UAV ครับ เกมอยู่ข้างหน้าเรานะครับ อยู่ข้างหน้า เซตที่กันอีกรอบหนึ่งหุย อะไรเราเพื่อนคาตานะมาแล้ว จริงๆมันไม่ได้เรียกดาบคาตานะนะครับแต่ผมก็เรียกคาตานะนะฮะ ปึ๊บเข้าให้ จะได้ไหมนิวเคลียร์นะฮะ รอลุ้นอยู่ เอาระเบิดไปกิน ก็ย้ำนะครับอันนี้คือปืนพกก็จะเป็นอาวุธรองนะครับทุกคน มันไม่ใช่ บอทยิงบอทไม่โดนแล้ว นะฮะก็เป็นอาวุธรองนะครับมันไม่สามารถที่จะมีกระสุนได้เยอะนะครับผม ก็กระสุนเนี่ยมันหมดช้านะครับเอ้ยหมดเร็วนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของปืนพกอยู่แล้วนะครับที่มันจะหมดเร็วนะครับผมเอานิวเคลียร์มาเอาดิครับโอ้โห ยิงโหดจนได้นิวเคลียร์ครับท่านผู้ชมครับอ้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับปืน Renetti นะครับชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะฮะ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย let's go โอ้ นิวเคลียร์อดเลย